สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพาไปเที่ยวอีสานใต้ จุดหมายปลายทางก็คืออำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ครูออกจากบ้านพักมีนบุรีกรุงเทพมหานครในตอนเช้า โดยมีพ่อบ้านใจดี เป็นสารถีพาเที่ยวอย่างเต็มใจค่ะ บนถนนรามอินทราสู่ถนนมอเตอร์เวย์ อากาศในเช้าวันนี้เย็นสบาย ถนนก็โล่ง ไม่มีรถมากนัก ครูชอบเดินทางในวันที่ทุกคนทำงานไม่ใช่วันหยุดยาวๆ หรือวันหยุดเทศกาลใดๆ ชีวิตสโลไลฟ์วัยเกษียณ จะเที่ยววันไหนก็ได้ แต่จะหลีกเลี่ยงวันที่จราจรติดขัด หรือถนนที่แออัดด้วยรถราที่มากมาย หากร่างกายพร้อมเมื่อไหร่ ก็ไปได้ทันทีค่ะ การเดินทางที่ไม่เร่งรีบ ก็ไม่ต้องกังวลใจ ขับไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักค่ะ จุดแรกที่ต้องแวะเพื่อพักรถพักคนก็คือเค้กบ้านสวนที่วังน้อย ผ่านมาตรงนี้ก็จะแวะทุกครั้ง ครูเคยนำเสนอในจุดนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว ช่วงนั้นประเทศไทยกำลังมีโรคระบาด ผู้คนที่ออกมาสัญจรก็มีน้อยมาก ขณะนี้สถานการณ์สู่ปกติแล้ว เค้กบ้านสวนกลับมาคึกคักเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือขยายบริเวณและปรับปรุงภูมิทัศน์สวยงามมาก มีการจัดสวนญี่ปุ่นและเสาเทอริสีแดงเป็นซุ้มประตู มีร้านอาหารญี่ปุ่นหลายร้านอยู่สองข้างทางเดิน ที่จัดตกแต่งด้วยไม้ดอกและไม้ประดับ น่าดูน่าชมมากค่ะ เค้กบ้านสวนเป็นศูนย์อาหาร และศูนย์รวมสินค้านานาชนิด มีของฝากจำหน่ายมากมาย โดยเฉพาะขนมจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย มีจำหน่ายที่นี่ด้วยค่ะ ที่เด่นและไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ ขนมเค้กบ้านสวน ซึ่งเป็นของฝากที่คนรับถูกใจมากค่ะ ที่นี่เป็นที่พักรถพักคนสำหรับคนที่เดินทางบนถนนมิตรภาพ อาหารเค้กบ้านสวน มีให้เลือกมากมายหลายเมนู ทั้งของคาวของหวาน มีขนมพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง และมีผลไม้สดๆพร้อมทาน ให้เลือกมากมายค่ะ เมื่อรับประทานอาหารจนอิ่มแล้ว และเดินชมสินค้านานาชนิด พร้อมกับซื้อของฝากจนพอใจแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางต่อค่ะ บนเส้นทางถนนมิตรภาพ ก่อนจะถึงจังหวัดสระบุรี ก็จะเป็นทางเลี่ยงเมือง ไม่ต้องเข้าไปในตัวจังหวัด เราจะหลีกเลี่ยงการจราจรที่แออัด และเป็นการย่นระยะทางและระยะเวลาได้เป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากถนนมิตรภาพ เป็นเส้นทางสู่ภาคอีสาน มีคนสัญจรบนถนนสายนี้มากมาย โดยเฉพาะวันหยุดเทศกาล ชาวภาคอีสานที่มาทำงานในกรุงเทพมหานคร จะเดินทางกลับไปเยี่ยมเยือนบ้านเกิด รวมทั้งคนไทยที่นิยมไปท่องเที่ยวจังหวัดต่างๆ ทั้งอีสานเหนือและอีสานใต้ที่มีจำนวนมากมาย ทำให้เกิดการจราจรที่คับคั่ง มีรถติด การเดินทางก็ไม่สะดวกเลยค่ะ จึงมีการสร้างถนนมอเตอร์เวย์ ซึ่งเริ่มจากอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถึงจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทิวทัศน์สองข้างทางตรงนี้ สวยงามน่าชมนัก และยังมีสถานที่สวยๆงามๆอีกมากมายค่ะ ตรงนี้เป็นจุดพักรถพักคนที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง ชื่อว่าลำตะคอง อยู่ในเขตอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ครูแวะพักผ่อนที่นี่ก่อน อากาศกลางเดือนเมษายนร้อนมาก การเดินทางครั้งนี้ก็ไม่ได้เร่งรีบไปเรื่อยๆ อยากจะแวะตรงไหน อยากจะชมอะไร ก็แล้วแต่ความต้องการค่ะ ด้านหน้าของเขื่อนลำตะคองจะเป็นศูนย์สารสนเทศลิปตพัลลภ เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ ที่รวบรวมศิลปะหัตถกรรมของทางภาคอีสาน เช่น โถน้ำ แจกัน หม้อ ไห มาจัดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมและได้ศึกษาด้านประวัติศาสตร์ของไทยด้วยค่ะ เขื่อนลำตะคองเป็นเขื่อนดิน สันเขื่อนยาว ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร ฐานเขื่อนกว้าง สองร้อยห้าสิบหก เมตร สร้างขึ้นบริเวณช่องเขาลั่นกับช่องเขาถ่านเสียด ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ กักเก็บน้ำได้ สามร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว นักท่องเที่ยวที่มาชมเขื่อนลำตะคอง ต้องมายืนณจุดนี้เพื่อชมวิวสวยๆ ที่มีทั้งทิวเขาลำเนาไพรและลำน้ำที่กว้างใหญ่ บริเวณข้างๆเขื่อนก็มีความสวยงามมาก ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกผ่อนคลาย ความเหนื่อยและความร้อนได้ในระดับหนึ่งค่ะ เมื่อครูชมบรรยากาศของเขื่อนลำตะคอง และเก็บภาพสวยๆ จนเป็นที่พอใจแล้ว ก็ออกเดินทางต่อค่ะ ตรงนี้เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสี่ สายทางต่างระดับสีคิ้วอุบลราชธานี ปัจจุบันคือถนนสีคิ้ววารินชำราบ เดิมเรียกถนนโชคชัยเดชอุดม แต่วันนี้ครูผ่านอำเภอต่างๆของจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ละท้องถิ่นจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวน่าชม เช่น ปราสาทหิน เขาพนมรุ้ง ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ แต่วันนี้ไม่สะดวกนัก ไว้โอกาสหน้าจะแวะมาเที่ยวค่ะ ถึงแล้วอำเภอประโคนชัย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของครู ครูจากไปหลายปี รู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ แต่บ้านเรือนและถนนเดิมๆก็เปลี่ยนไป ความเจริญเข้ามาแทนที่ มีตึกและร้านค้า รถรามากมาย เวลานี้เป็นเวลาที่โรงเรียนทุกโรงเรียนเลิกพอดี เด็กๆจำนวนมาก ต่างทยอยออกมารอรถเพื่อกลับบ้าน ถึงแล้วบ้านพักของครูที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งไม่มีใครอยู่เลย เราไว้รับรองญาติที่มาเยี่ยมเยือน หรือมานัดพบกัน โดยให้น้องสาวดูแลให้ ส่วนแม่อายุ เก้าสิบ ปี ก็อยู่ที่บ้านน้องสาวค่ะ บ้านที่ไม่มีคนอยู่ ก็จะรู้สึกเงียบเหงา และจะรกๆประมาณนี้ค่ะ การนำเสนอเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวอีสานใต้ จุดหมายปลายทางที่อำเภอประโคนชัย ครูขอยุติเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe กดติดตามสาระดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ